สวัสดีครับผมโจนะครับเรามาตัดหญ้ากันนะครับ เป็นการตัดหญ้าที่ช่วงแดดแรงๆนะฮะแล้วก็ หญ้าเหนียวขนาดเลยนะครับก็เป็นการทดสอบใบตัดหญ้าด้วยนะครับ คือวงรอบของใบตัดหญ้าเนี่ยมันมีขนาด 10 นิ้วนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะฮะก็เลย ไม่สามารถที่จะตัดได้ในลักษณะที่รวดเร็วแต่ถ้าใบที่มีขนาดถึง 12 นิ้วก็อาจจะติดนะครับติดหญ้าแล้วก็คันได้ง่ายนะฮะตัวนี้ก็คือ ตัดได้ในระดับที่โอเคนะครับสำหรับหญ้าที่เหนียวขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับแต่แนะนำให้ตัดช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับอันนี้คือเป็นช่วงบ่ายๆเนี่ยคือหญ้าเนี่ย โดนแสงแดดเหนียวนะฮะแล้วเวลาเราตัดเนี่ย ก็จะติดนะครับหญ้านี่เหมือนจะไม่สูงนะครับแต่ว่ามีความเหนียวเพราะว่าเป็นตอนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะครับเรามาตัดที่ตลาดกกระทอนนะครับนะฮะกกระทอนนี่เราเจอกัน ทุกวัน อังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะก็มีทั้งหมด3วันนะฮะ ก็ตัดหญ้าให้ทีมงานนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ในบริเวณพื้นที่บางจุดก็จะมีหญ้าแบบนี้นะครับแต่มันไม่เยอะนะฮะ ตลาดที่จะมีหญ้าเยอะก็คือร่องบงครับวันอาทิตย์นะฮะอันนั้นหญ้าจะเยอะเพราะว่าที่ไม่มีมากนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มได้ถ้าถมมันก็จะไปขังในบางจุดเนี่ยนะฮะก็จะมีติดบ้างนะครับ ก็คือลักษณะของหญ้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้มันจะเหนียวนะครับเหนียวเพราะว่าเราตัดช่วงบ่ายๆนะครับก็ถ้าใครเป็นไปได้นะฮะถ้าใครจะตัดหญ้าผมแนะนำช่วงเช้าอากาศไม่ร้อนแล้วก็ สามารถที่จะตัดได้ง่ายด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการตัดหญ้านะครับ ช่วงบ่าย 3-4 โมงเย็นนะฮะผมว่างช่วงนี้ก็เลยมาตัดช่วงนี้นะครับ
ก็ทดสอบไปแล้วนะครับใบตัดก็ถือว่าโอเคนะ คมดีนะครับตัด หญ้ามันเหนียวเนาะ หญ้ามันจะเหนียวหน่อยเพราะว่า มันเป็นหญ้าแบบติดดินแล้วต้นมัน ชอบพันกับใบนะครับ แต่ก็พอตัดได้นะครับ